สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาต่อเนื่องนะคะ ในการเปลี่ยนกระถางเนาะ อย่างที่บอกว่าเราจะเปลี่ยนยกโรงเรือนนะคะ วันนี้จะเป็นคิวของแมมขนนกเหลืองนะคะ ก็สำหรับเจ้ากระถางนี้นะคะ เห็นไหม ฝักเต็มเลย เราต้องเอาฝักออกก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็นำเมล็ดไปล้าง ผึ่งไว้สัก สองถึงสาม วัน เมล็ดแห้ง แล้วก็เก็บใส่ซองซิปเข้าตู้เย็นไว้นะคะ หรือใครจะเก็บไว้อุณหภูมิปกติก็ได้เนาะ แล้วมีเวลาค่อยมาเพาะนะคะ สำหรับต้นนี้ติดฝักเยอะเลยนะคะ ค่อยๆคีบไปนะคะ ทุกคนคีบออกให้หมดนะ ก็คือช่วงฤดูกาลหน้าหนาวที่ผ่านมาเนาะ เจ้าแมมพวกนี้ก็ออกดอกกันค่อนข้างจะเยอะนะคะ อันนี้ว่าไม่ได้ผสมนะคะ ติดฝักเองนะ อาจจะเป็นแมลงมาผสมให้เนาะ นี่นะคะ โรงเรือนเราไม่มีหลังคานะคะ ขนน้องก็จะดำๆแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าโดนฝน ก็ฝนที่ผ่านมาก็เน่าไปเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาทำการเปลี่ยนดินกันนะคะ เราจะเปลี่ยนให้ดูหนึ่งต้นนะคะ นี่คือกระถางที่เราเปลี่ยนดินออกไปเป็นบางส่วนแล้วนะ เราจะเลือกต้นนี้มาเปลี่ยนนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนทุกต้นนะทุกคน เพียงแต่เราจะเปลี่ยนให้ดูแค่หนึ่งต้นเท่านั้นนะคะ นี่ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นดินเก่าที่มาจากร้านเลยนะคะ ตอนได้มาหัวน้องยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ด้านในสังเกตดูก็จะส่วนใหญ่จะเป็นขุยมะพร้าวนะ แห้งมากๆเลยทุกคน นี่นะคะ ค่อยๆบีบบีบนะคะ ถ้าเป็นกระถางพลาสติกตอนเราเอาออกเราบีบได้นะ ข้อควรแนะนำนะคะ อย่าเพิ่งรดน้ำนะ ช่วงที่เราจะเปลี่ยนกระถางนะคะ เราจะได้เซฟระบบรากด้วยนะคะ นี่ ค่อยๆสางรากนะคะ ให้ดินออกให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้ต้นนี้ดินแน่นมากๆนะคะทุกคน จะประมาณนี้เนาะ ก็สางไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ค่อนข้างแน่นนะทุกคนนะ นี่ ได้ประมาณนี้เราก็ทำการตัดนะคะ เล็มรากออกนิดนึงนะคะ รากฝอย นี่ค่ะ หัวน้องก็จะประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียมการปลูกนะคะ นี่เราเลือกกระถางนี้นะคะ ให้ใหญ่กว่าต้นน้องไว้นิดนึงนะคะทุกคน เราจะรองก้นด้วยนี่นะคะมะพร้าวสับแบบนี้นะ แล้วก็ตามด้วยดินปลูกนะคะ สูตรของใครก็ของคนนั้นเนาะ แล้วแต่สภาพอากาศและพื้นที่นะ นี่นะคะ ของเราก็จะเน้นไปที่ขุยมะพร้าวนะ เน้นประหยัดนะคะทุกคน แล้วก็เน้นโปร่ง เพราะว่ารอบนี้เราเปลี่ยนเยอะ เปลี่ยนเกือบทั้งโรงเรือนเลยนะคะ อย่าลืมประคองหัวไม้ไว้นะคะ แล้วก็จัดให้น้องอยู่ตรงกลางนะคะ ค่อยๆ กดกดกดลงไปนะคะ ก็ไม่ต้องกดจนแน่นมากนะคะ เสร็จแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้หินนะคะในการโรยนะคะ นี่เพื่อความสวยงามนะคะ อย่างที่บอกในหลายๆคลิปเนาะ หินตกแต่งหน้านี่ แล้วแต่คนเลี้ยงนะคะ ชอบแบบไหนโรยแบบนั้นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับการเปลี่ยนดินนะคะ เจ้าขนนกเหลืองนั่นเองนะคะทุกคน ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ